You better be sure about this.
We're landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete the mission for rewards. Find high-value items and extract.
ยิงบังคับชน
Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoop.
Let's make peace.
โอเค
Just for today.
วิ่งข้ามมาแล้วครับออก
ข้ามไหน อ๋อข้ามน้ำเหรอคีย์การ์ดใช่ไหม
เปิดตู้หิน มันจะมาเนี่ยมาว่ะดอกพี่
ได้มันมา
มันเพราะว่า เพื่อนมันอยู่ขวาเลย บอท ไม่รู้ว่าไกลๆตัว ซ้ายมาวะ วางหลังนะ
ผมดูหลังอยู่
เจอละอยู่ไกลมาก บอทไปที่ตรงนี้บอท เพื่อนไปไหนวะ
เราเล่นได้นะปักไปเล่นได้น็อกไปตัวหนึ่งใช่ไหมได้ซ้ำปะ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น อยู่ไกลซ้ำไปแล้วอยู่ไกลมากเลยอยู่นู่น เลยโดนหลังอะดิเล่นนานไหมนะ หลังจะรอเติร์ดเนี่ยมาหลัง แต่ถ้าเล่นปุ๊บหลังเข้า
เซ็นทรัลมันลอยเลย
เล่นมาตายฟรีเลยไม่คุ้ม มันไม่กล้ามา นี่บอกว่าสองตัววิ่งอยู่ นี่อยู่นี่
อยู่ไกลไกลใช่ไหมหรือใกล้
ตัวเดียวละข้างหลังมั้ง บอทตัวนี้อยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อยู่ผมอยู่ข้างบนของผมตัวหนึ่ง
อยู่ขวา
แฮกคอร์
โอ้อยู่ขวาเลยขวา ตัวเดียว
จบได้ไหม
เล่นปามีดเลย มีปักไปเล่นปักไหมปักเข้าไป อยู่มาร์กแดงอะ
Enemy there.
ปักเข้าไปเล่น ติดมุมแล้วปลาช็อตปลาเหี้ยแล้ว โดนสกิลใบอยู่ ข้างล่างอะ ไปไม่ได้แล้วนะปิด
เดี๋ยวไม่ไม่ได้ดีกว่า
เจ็บมากเลยอะ รีเลือดอยู่หลัง ผมไม่มีปักเพื่อนใจเย็น ดูหลังด้วยระวังหลัง
ระวังเซ็นทรัล
ดับอ้อมได้ไหมนะ
ผมอ้อมอยู่ข้างหลังแต่ว่ารออยู่
ไม่เอาปักไปเล่นเลย ปักจากเนี่ยไปเล่นกับมัน
ปักไปแล้ว ผมปักไปแล้ว
ปักจากมาร์คฟ้าเนี่ยเอาปักไปแล้ว
ปักชาร์จตั้งแต่ตรงนั้นทำมา
มันจะออกอะ อยู่นี่อยู่นี่ หมดละ เจ็บจังขาดใจ ตัวคานไปตายหนึ่ง พีเคเอ็มนะตัวนี้เก็บไปเลย
นี่ตัวหนึ่ง
คานตายโคตรไกลเลยจริง โอ้โหแต่งM7เหี้ยมาก
อีกตัวครับไปยิงน็อกไว้ไหน
หมดแล้ว ยิงไปตรงยาเก็บไปแล้ว
ตัวแรกเลย ตัวแรกที่เปิดไว้อะ
เก็บไปแล้ว
ไม่ตัวแรกที่เปิดน็อกไปอยู่ตรงไหน
เก็บแล้ว MP7
เก็บแล้ว
ปืนดีเก็บมา MP7
เปิดมั้ง มันเล่นกันอยู่ซ้ายอะ
ทาง บอท
บอสเหรอ
บอทเต็ม เกตลิง บอทไฟไหลไปเพื่อนมัน แดงไม่ออกมาวันนี้ใช่ไหม <coughs>
ได้ไงอยู่นู่น
อยู่เชื่อมตึกตรงนู้น
สโลปเหรอ
ว่าใช่ตรง slope เลยแหละ
โอโรลูยิงมันอยู่วะนะเมื่อกี้
นั่น
ยิงกันอยู่โคตรเดือด แดงไม่ดรอปเฉย หลงมีคนไม่น่ามี
ผมปักไปดูได้นะ
โอ้ยบอทที่เหี้ยมึง ไม่สไลด์นะเหี้ย เปิดจุดหมด เล่นกันอยู่เลย ฟาร์มหมดแล้วมั้งหลงอยู่ส่งแต่ว่าเปิดประตูนี้ ฟาร์ม ไอ้เหี้ยฟาร์ม เหี้ย ไม่ใช่ข้างนอกข้างหน้า
ไม่รู้อะ
จะไปดูข้างหน้ากัน อ้อมไปปักเล่นแม่งเหี้ย ยืนนานเกินเฮ้ยมีเท้าแล้วระวัง มัน บอทว่าคน
น่าจะคนนะบอทน่าจะโดนเคลียร์หมดไปแล้ว
น่าจะคนแล้วมั้ง จริงด้วยมาเล่นกันนี้อยู่ตรงนี้ อยู่มาร์กเลย
ไม่อยู่ในตึกไม่ใช่เหรอ
อืมใช่ โซนเนี้ย เสียงกระเป๋า ไปเล่น ไปเล่นแม่งไอ้เหี้ย
เหรียญไม่ดีเพื่อนเหรียญไม่ดี
อ่านเด่นไม่ดีแล้ว ปักนะ ปักไปกลับกลับ
เพื่อนอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมปักไปเล่นกันเพื่อนคอยค้ำปักให้ผมอะถ้าผมนอกอะ
40 วิข้างล่าง
ปักดูนะ
หมดละ ตัวเดียวเอง สบายเลย
เข้าได้นะเพื่อนเข้าได้เข้ามาเลย
ถังน้ำมันปะเนี่ยขอเคลียร์ เราไปเก็บศพนี้ครับ
ข้างล่าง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 
DNA ครับ เราเก็บศพนี้ ขอดูน้ำมันแล้ว เกาะไอ้เหี้ย เราไปไหน เก็บไปเลย ตัวนี้มีสไนป์ เล่นยืนจัดเลย
ไม่นาน ก็เต็มไปหมด
ได้เหี้ยอะไรอยู่นี่แม่งก็เอาไฮบริด มาใส่ไว้ตรงนี้
นะครับไม่เอา M2 กลับ
เต็มมาเลยตรงนี้ไม่ได้เคลียร์เลย เดี๋ยวกลับ
เนี่ย M2 แต่ทับเนี่ย
Take a look at this.
มี PKM แต่ลูกปลา
Take this.
เกมไม่ชอบค้าง หมดแม็กแล้วเนี่ย ข้างหน้าเปิดเก็บไปยัง จ้ะ ขอ มีปั๊มก่อนเนาะ
ยังหาเจอนะ ยังไกลเลย เกาะแสนหนึ่ง ผมเกาะแหละกล้องทิ้งไว้
เหลือด็อกเก็บไปเลยเก็บผม มี ตกฟิล์ม
โฟมไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ย
อะไร
อะไร
ที่แม่งน่ามีน้ำมันกัน วิ่งหาของ
อะไรเก็บได้เพื่อนเก็บเลยนะไม่ต้อง ไม่ต้องเผื่อเพื่อนเก็บเลย
ทำ save ของ quest แล้วได้ผมวิ่งไปหาน้ำมัน
เก็บ ดูเฟซกัน
มีของทองเดินเป่าทอง น้ำมันแฟบ
แปลว่ามาเล่นกันสามตีแล้วเนี่ยตรงนี้
อืม เดี๋ยวตัวท้ายพอดีเวลาไปโคตรดี
วางทองอยู่ไหนอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ตรงบอสอะเออตรงไหนปะตรงกล่องข้างล่างบันไดอะ
เนี่ย โอเคเป็น
โอ้ย ไม่ดอกว่า
ไปทำ quest เพื่อนวิ่งเล่นเลยนะถ้าวิ่งดูไหนเพื่อนวิ่งเลยไม่มีอะไร
เพื่อนได้เปิดไมค์มั้ย
ไม่ได้เปิด
ไม่ได้
แต่คนไทยชื่อไทย
สับฝั่งฟาสโนแม่
เออฝั่งนี้มาสับยังวะ
สับเหมือนกันหมดเลยฝั่งฟาซี แม่งเปิดมานึกว่าถังน้ำมันเกาะหมดเลยอยู่ในกระเป๋า
แจ๋ว
ไม่เอา
ผมชอบฝั่งนี้นะ หรือจะให้สับยัง
กลับเลย
สับแล้วนะเพื่อนผมสับแล้วนะเล่น ไกลนิดนึงเดี๋ยวออกไม่ทัน
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
สีเหลือง
ไปทำ quest กัน ป่ามันเก็บไม่ได้แล้ว ป่าเปล่าเก็บเอา
ความเกลี้ยง
สวัสดีครับมรภาไปพักครับ ครับผมเปิด9 โมงครับ9 โมงถึงเที่ยงคืน ครับ จริงๆคุณลูกค้าสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าลูกค้าเข้าไปหน้าเว็บไซต์จะมีให้เลือกฝั่งที่ต้องการเล่นนะครับแล้วก็มันจะมีเวลาบอกว่าเออมีช่วงไหนว่างบ้าง วราภาเวกพาร์คครับเว็บแรกเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไม่ต้องตกใจผมจะเสียงสองคุยกับลูกค้า
อืม
ออกเท่าไหร่นี่นะครับ
42
โอ้ เยอะนะ
4,200,000 เนี่ยคลังจะขึ้น700พอดี อีกเกม ใช่
This way. This way.
กลับมาเหมือนเดิม
พวกอย่างนี้ถ้าปลาใส่เพื่อนแล้วเพื่อนแม่งวิ่งไปเล่นนะโคตรเฟี้ยวเลย ปลาใส่ตาท็อปแล้ว
มันจะโดนด้วยมั้ย
เพื่อนไม่โดนเลยเนี่ยผมปลาใส่ตาท็อป
ไม่โดนไม่รู้ว่าโดนจะว่าอยู่กับคนหรือเปล่าอะ เกมนี้เวลามันโดนมันเวลามันอยู่ใกล้คนมันจะโดน damage เพื่อนไง
Bird ETA is 1 minute.
เมื่อก่อนมันเป็นอย่างมันแปะ C4 ใส่เพื่อนแล้ว เราตายด้วยเพื่อนมันก็ตายเราก็ตาย
อ๋อ
ไม่อยู่โดน
แปลว่าเคยทำแล้วเดี๋ยวนี้
อืม มันเป็น damage bug แค่ในเซิร์ฟจีนแล้วมั้ง ฆ่าทีมตัวเองนี่อะแปะ C4 ใส่ทีมเนี่ยแหละแล้วแบบมันมาใกล้พอดีแล้วตายอะตายเอง
Bird is 30 seconds out.
ศพแม่ง สองตี้ดีเอศพดีสุดแล้วมั้ง
<laughs> ไม่เหลือไม่มีอะไรเนี่ยนี่ทั่วไป ได้ใน M7 นั่นแหละที่จะท็อปให้มาแพงหน่อย
10 seconds left. Be ready to go.
The X the basket. Welcome back.
Out without a hitch or glitch.